เอาได้ยินเสียงยิงแล้วพี่น้องได้ยินเสียงยิงแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้บ่ อืม ปุ๊บหนึ่ง โอ้ โห มาแล้ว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  เดี๋ยวจับไปดีก่อนโอ้ยไป
จับไปเลย จกไปจกไปหมอจก
เออเออ เออเออ
ขึ้นเรือ
โอ้พี่น้อง บักบิ๊กเลย
ตัวห้าแล้วลูก เขาเบา
เนี่ย
เล่มยอกยอกแล้วสองบาท
อ่า
มาแล้วพี่น้อง
มามาแล้วมาแล้วนี่เอาจับคอมัน จับก็ต้องก่อน ไอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยมาเริ่มมาแล้ว ใส่กระต้องไว้ก่อน
น่าสาหัสน้ำเนี่ย
มันน้ำขุ่นแดงเนาะ
บอแต่โลกกินบน ห้าคนเยี่ยมเขานั่งใดสิเด อันนั้นมันล้มลงพุ่นหมด
อืม มันน้ำขึ้นใช่แล้วนะมันทั้งแหง
ดี
เอานี่แก้หน่อยดิครับ โอ้สองโลไปพี่น้อง เอ้ย อ้าวเฮงเฮงปังปังพี่น้อง เริ่มมาแล้วตัวนึงแล้ว ผ่านโบจัดการแล้วมั้งเนี่ย
มัดดีเดี๋ยวก่อน ตัวทำอิด
จนอ้อมจอดเลยเนาะ
มันลงดำเขาหน้าไปได้
อ่า อยู่ทางนั้นก็จ้วมบ่ป่าทางนั้นนะ
อ้าวมึงนั่นจบไกล
นะ
บนนั้นยังน้อยๆนี่นะห่านเหรอ
อ่า
แล่นลงไป เท่าเดียวนะ
ไอ้ อ่าขอบใจพี่น้อง
บนสัน สีเศร้ามันบ่แม่นจ้ะวะ
อ่า
มึงเพียงเศร้ากว่าสม
อ่า อ้าวลุ้นต่อไปพี่น้อง สรุปเมื่อแรงมันจะได้เท่าใดเนาะ อ้าวขอบคุณขอบใจ